วันที่ญาติผมตาย คนที่มางานคนหนึ่งผมไม่คิดว่าเขาจะมา คือ เฮียร้านของชำที่ผมซื้อขนมเขาตอนเด็กโตมายันซื้อเบียร์กิน บางวันผมเงินไม่พอขาด10-20 แกบอกวันหลังค่อยมาจ่ายก็ได้ วันที่ชีวิตผมตกต่ำสุดๆ ผมเคยไปเซ็นมาม่า3ห่อ แกรู้ว่าผมแย่ แกบอกเอาไป5เลย มีค่อยมาจ่าย เอาปลากระป๋องให้ด้วย อีกคนที่ผมเดินเสิร์ฟน้ำ เงยหน้าไปเจอ เอ้า ป้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผมกินประจำ มีเมียกี่คนก็พาไปกิน แกมานั่งเงียบๆ เอาซองมาให้ เสร็จงานศพ วันนั้นร้านชำปิด แกว่าจะไปซื้อเบียร์ดึกแล้ว เลยหัดพวงมาลัยเข้าร้านสะดวกซื้อ ไปหยิบเบียร์3ขวด น้ำแข็ง1ถุง อ้าว เงินสดไม่พอ เลยเดินไปหน้าร้านจะกด ATM ตู้เสือกเสียอีก โอนก็ไม่ได้ เงินสดผมพอแค่เบียร์2ขวด เลยได้มาแค่2ขวดกับน้ำแข็ง ขับรถกลับมา คิดในใจ ถ้าไม่มีอะไรจำเป็นผมจะไม่เข้าร้านสะดวกซื้อ ผมจะอุดหนุนคนในชุมชนเท่านั้น ยกเว้นของบางอย่างร้านในชุมชนไม่มีถึงจะเข้า ผมทำแบบนี้มา 15 ปี นี่คือความต่างที่ทำผมคิดได้ สนับสนุนคนในชุมชน เขายังไปงานศพญาติเรา เงินขาดติดได้ชีวิตตกต่ำเขายังช่วยเรา แต่ร้านสะดวกซื้อ ต่อให้ซื้อมันทุกวัน เจ้าของมันก็ไม่มางานศพญาติเราหรอก ขาดแค่1 บาทยังเอาของออกมาไม่ได้เลย แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรร้านสะดวกซื้อนะ มันคือระบบ มันคือธุรกิจ ผมแค่จะสื่อว่าการที่เราสนับสนุนคนกันเอง คนในชุมชนนะ มันเป็นอะไรที่สวยงาม และถ้าถามว่าทำไมต้องสนับสนุนผม หมูแหนมซื้อที่ไหนก็ได้ครับ มีหลายเจ้าให้เลือกครับ แต่ถ้าคุณสนับสนุนผม คุณได้เพื่อนนะ เพื่อนที่คุณทักมา ปรึกษา คุย ถาม ได้ทุกเรื่องทุกวัน ว่างผมก็ตอบทุกคนทุกวัน และนี่คือสิ่งที่ที่อื่น ให้คุณไม่ได้ แต่ผมให้คุณได้เสมอ สิริทัศน์สมเสงี่ยม กดสั่งเลยครับ เพื่อนคนนี้รออยู่ บทความนี้เขียนเมื่อ 14 ตุลาคม 2568 เวลา 13:25 น.